อือ
ก็ทั่วโลกจับตาดูเรื่องของหน้าผาการคลังเนี่ยค่ะ
อือตื่นมาก็อือละลูก
ว่าจะเป็นอย่างไรปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่ทำเนียบขาวนะคะพรรครีพับลิกันบรรลุข้อตกลงหลีกเลี่ยงวิกฤตหน้าผาการคลังหรือว่า
อ่ะเสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังลูก
fiscal cliff ได้สำเร็จแล้วนะคะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ก็ทำให้สหรัฐนั้นสามารถเลี่ยงการตัดลดงบประมาณอัตโนมัติ
สบายใจเฉิมเลยด้วยดูสินะ
1.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐได้ค่ะ
ดูหน้าหน่อยสิ
แต่ก็มีเสียงเตือนจากนักวิเคราะห์เหมือนกันว่าเป็นเพียงแค่การซื้อเวลาเท่านั้น
เร็วๆป้าให้หมาหมาดู เสร็จหรือยังลูก
และล่าสุดนะคะที่จับตากันดูต่อขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะมาอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสภาล่างนั่นเองที่พรรครีพับลิกันในครองเสียงข้างมาก
เสร็จหรือยัง อ่ะแบ่งเข้าแบ่งเข้าเลย อื ม
ใช่ครับ อันนี้สำคัญนะ
เริ่มการประชุมใช่เริ่มการประชุมเมื่อ 12 นาฬิกาที่ผ่านมาตามเวลาในสหรัฐหรือว่าเที่ยงคืนตามเวลาในบ้านเรา
เสร็จยังลูกเสร็จยัง เสร็จหรือยังครับ
ท่านผู้ชมฮะรีพับลิกันครองเสียงข้างมากก็แปลว่าไม่ใช่ฝั่งประธานาธิบดีโอบามา
อ้า ว เสร็จหรือยังลูก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นที่จับตาดูนะครับ
ฮะหนูเสร็จหรือยัง
เพื่อจะหลีกเลี่ยงวิกฤตหน้าผาการคลังหรือ
เสร็จหรือยัง
fiscal cliff ซึ่งเพิ่งผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาอย่างที่น้องไบรท์บอกไป
เหม็นมากเลยอะ เหม็นมากเลยอะ
89 ต่อ 8ที่เขา
ทำอะไรไว้เนี่ย
ประสานงานเขาเรียกว่าล็อบบี้กันก่อน
เหม็นสุดๆ
นะฮะ หลังกำหนดช่วงปลายปีใหม่
<laughs> เสร็จหรือยังลูก
นะครับ คือเขาต้องรีบทำให้เสร็จนะฮะก่อนที่ตลาดหุ้นจะเปิดนะ
เสร็จยังลูก เอาให้เต็มที่
ค่ะ
คือตลาดหุ้นเปิดมาเมื่อไหร่แล้วยังไม่มีความชัดเจนเนี่ยเป็นอันว่า
เอาให้เต็มที่ เอาเลยอึดอึด
เดี๋ยวจะถล่มทลายกันหรือไม่ประการใด
อึด
ขณะนี้ภาพสดจาก
อือหือ
CNN เนี่ยนะฮะน้องไบรท์ฮะ ตอนนี้โลกจับตาดูอย่างที่บอกนะครับว่า
อืมอืม อ่ะดูทำหน้าทำตาสินะ
สภาผู้แทนราษฎรจะโหวตเรื่องของหน้าผาการคลังที่ว่านี้เนี่ยนะฮะ
ฮะ อื มสะเทือนเลื่อนลั่น
9 โมงตามเวลาที่โน่นนะฮะ
<laughs> ป้ารู้นะหนูทำอะไรอยู่น่ะ
3 ทุ่มอ่ะ 3 ทุ่มตามเวลาที่โน่นนะครับ
สะเทือนเลื่อนลั่นเลยดูสิเอาละ
นี่ฮะ ว่าทั่วโลกก็กำลังจับตาดูอยู่เลยเนี่ยนะคะ
อืม
โดยที่
<laughs> เขินป้าใช่ไหม
ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภามาแล้วเราทบทวนอีกทีนึงเนี่ยนะครับ
เขินป้าใช่ไหมเอาละเออแบ่งอึด
ก็ประกอบไปด้วยการลดหย่อนภาษีให้กับชนชั้นกลางค่ะ
อึด อ
เพิ่มภาษีคนโสดืที่รายได้เกิน
ด
400,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี
เดี๋ยวเล็บข่วนหน้าหนูอย่าเอาเล็บไปข่วนสิ
แล้วก็คู่สมรสที่มีรายได้ 450,000 ดอลลาร์สหรัฐต่อปี
เสร็จหรือยัง
ชะลอการปรับลดรายจ่ายด้านกลาโหมแล้วก็สังคมเป็นเงิน
เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยังเนี่ย
24,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐออกไปอีก
เสร็จหรือยังลูก
2 ปี
หืม
แล้วก็ขยายสิทธิ์ประกันการว่างงานต่ออีก
เสร็จหรือยัง อ้าว